มาวาดรูปบอกรักแม่กัน ใครอยากวาดรูปเซอร์ไพรส์แม่มาลองวาดตามในคลิปกันนะคะ วันนี้จะสอนวาดแบบง่ายๆค่ะ เริ่มจากวาดวงกลมเป็นหน้าสองใบขึ้นมาก่อนเลยนะ วาดรูปปวกแบบนี้ค่ะเป็นแกนหน้า วาดเส้นยาวลงมาเป็นแกนของลำตัวค่ะ หัวไหล่จะอยู่ประมาณตาสองข้างค่ะ เส้นแนวนอนจะวาดตานะคะ จุดตัดจะวาดจมูก และเส้นแนวตั้งก็จะวาดปากค่ะ วาดตัวอยู่ใต้คางเป็นคอเสื้อค่ะ หัวไหล่จะอยู่ประมาณตาอย่างที่มีนบอกเลยนะคะ จากนั้นเราวาดวงกลมตรงนี้จะเป็นหัวไหล่ขีดออกมาเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ก็คือแขนนะ วาดวงกลมตรงมือค่ะตำแหน่งที่เราต้องการก่อนแล้ววาดเส้นโค้งอ้อมจากแขนทั้งสองข้างเราจะได้แขนมาหนึ่งอันนะ วาดผมนะคะ เลือกทรงผมที่ใกล้เคียงกับแม่ของเราได้เลย วาดเสื้อแบบง่าย ๆ ก็จะเป็นเสื้อยืดนะ วาดผมทั้งสองคนเสร็จแล้วให้วาดตัววีใต้คนสองคนแบบนี้ค่ะ ก็วาดเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหัวใจเขียนคำว่ารักแม่ ตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ เติมหัวใจนิดหน่อย ถ้าใครมีปากกาเมจิกที่เป็นหัวหนาหน่อยแล้วก็นำมาตัดเส้นอีกรอบได้นะคะ ตรงส่วนที่เราอยากเน้นให้ชัดมากขึ้นนะ ลบเส้นล่างออกให้หมดเลยจ้า เติมแก้ม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครมีสีไม้สีชอล์กสีน้ำอะไรแล้วก็เอามาระบายแบบง่ายๆนะคะ มีระบายสีไม้แบบง่ายๆนะจิกลูกมาระบาย เท่านี้เราก็จะได้ภาพแม่ลูกผูกพันน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ลองไปวาดแล้วก็แอบให้คุณแม่กันนะ พอเป็นแม่แล้วเนี่ย ไม่ว่าลูกจะให้อะไรแล้วก็มีความสุขทั้งนั้นเลยค่ะ ให้การวาดรูปเป็นเรื่องง่ายเพราะ
มอชานีจะวาดรูปง่ายๆ